หันไปทางไหนแม่งก็ประกบหมดเลยอ่ะโอ้
ใช่ ต้อง press เร็ว พี่จอร์ดเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนแบบกดสามเหลี่ยมอ่ะ ลองดูเหมือน winning อ่ะ เหมือนจ่ายจ่ายล่วงหน้าผมว่าน่าจะ work ให้ให้พี่อู๊ดอ่ะ
วิ่งไม่ไหววิ่งไม่ไหว
เอาเหรอ
ต้องจ่ายตรงตัว นอกจากว่าทั้งหน้าโล่งจริงนะ
ลองดูลองดูพี่แบบจ่ายสามเหลี่ยมอ่ะ จ่ายแบบเหมือนจ่ายเผื่อไปเลยอ่ะเดี๋ยวมีคนวิ่งเอง
ก็ ก็ นั่นแหละจ่ายให้แกอยู่
เพราะว่าเพราะว่าผมเห็นผมเห็นเล็กอ่ะเล็กเล็กชอบแบบวิ่งเข้ามา เข้ามาข้างๆอ่ะ
ถ้ามีจังหวะนะ
ลองดูพี่ผมว่าน่าจะ work
อุ้ยระวังระวังระวัง
ระวังระวังระวังโอ้โห เขาเปิดสนามเลยมันสว่างดีขึ้นเยอะเลย
อืม โอ้นี่ทีมแดงตัววิ่งเยอะนี่ว่าวันนี้
ไอ้พี่
ทีมแดงตัววิ่งเยอะอยู่วันนี้
อ่ะเยอะเยอะเยอะ
เออ เจอแดงเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยทั้งหมดอ่ะ คือคือทีมเราอ่ะมันต้องมีคนพาไปข้างหน้าอย่างพี่อ่ะพี่คนเดียวไงต้องมีคนพาอีกคนหนึ่งช่วยกัน
เจอ เหนื่อยกับทีมฟ้าเจอทีมพี่ออดจริงๆจะเจอทีมพี่ออดพอได้อยู่นะแต่เหนื่อยมาก่อนแล้วไง
ได้ได้พี่ออกได้
ทีมพี่ออดนี่สูสีกับเราหน่อย
เรามันรอบอลเข้าใจแหละ
ไม่ทัน
ตามสภาพแหละผมก็เออ ก็พยายามแบบปรับ
แต่ก็ได้นะลูกที่แกยิงอ่ะก็แกก็วิ่งไปข้างหน้าก่อนแล้วไง
อืมดีดี ใช่
ส่งไม่แรงก็แกก็ทันอยู่
ดูพี่กดสามเหลี่ยมเลย winning อ่ะ
ถ้ามีจังหวะไง <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะดิ
จะ work อาจจะ work ผมว่าแกรู้อ่ะ ผมว่าพี่อู๊ดรู้ รู้อยู่แล้วว่าแกว่าพี่พี่จอร์จเอ้ยพี่จอร์จต้องจ่าย โอ้ระวังระวัง
โอ้ ฟาวฟาวฟาว สนามเล็กอะนะมันก็เลยปะทะกันง่าย อุ้ยระวังระวัง ทีมไม่กั้นเลยถ้ามันยิงใกล้ๆอ่ะขาหักเอา
โหตอนผมเป็นโกอ่ะเขามันง้างมาผมก็โดดหลบแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
แม่งยิงแรงที่เก่ง กลัว
ใครจะกล้ารับถ้าไม่ใช่ในประตู
คือถ้ามันยิงแบบไกลๆมาอย่างเงี้ยเออผมเซฟได้โอ้โหถ้ามันใกล้ใกล้ตัวอย่างเงี้ยโอ้โห
ท็อปก็ไม่ได้มาไม่ว่างเลยเนาะ
ไม่บอก บอกใช่ บอกเพศชายมันจะไม่มากเท่าแต่ว่า มันจะมารับก้น
มีให้วาง มีให้วาง
มันจะมารับก้น
มันต้องมีให้วางใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันจะมันจะมันจะนี่มากกว่าแต่เราต้องรับไปเองไง เราต้องรับด้วยเกณฑ์ไปเอง ถ้าถ้าเห็นในในหนัง เอ วี บอกเพศเมียมันมีเดือยด้วย
อ๋อมันจะมีโครงขึ้นมารับบ่า
อ่า ใช่
อันนี้พี่ดูบ่อยเนี่ยพี่
ทีมทีมใบเขียว ไม่ตอนตอนหลังมันจะมีไอ้นี่ด้วยมันจะไปต่อกับไอ้ไอ้ไอ้กระโหลกหน้าด้วยมันจะขึ้นลงได้
โอ้ ใหญ่นะอันนี้พี่ดูดูเยอะแล้วเริ่มดูเยอะแล้วอันนี้
เฮ้ย วิศวะเครื่องกลมันต้องเข้าใจ
เราก็เข้าใจกลไกของมันใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่เฟืองพ้นเฟืองออกมาสายกรามนะอ่า
โหมันเบียดดีนะ
กระโหลกเท่าไหร่นี่แล้วคดกี่เฟืองเนี่ยมัน
บังบอลดีมาก
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
มีอยู่อาจารย์ทศดูอยู่
เออ
มีแรง
ถ้าผมเห็นอย่างเงี้ยเขาจะเล่นฟุตซอลก่อน
พี่ได้ไปสอนที่ไหนจดชื่ออะไร
โคตรเก่ง
มามา
มันใช้กลไกเดียวกับกระบอกสูบ
หรือว่าเล่นฟุตซอลอ่ะเมื่อกี้บังบอลแล้วก็คือ
เข้าใจพี่ พี่ไม่ต้องออกให้มันเห็นภาพขนาดนั้นแหม
นี่นึกออกไหมแบบ ฟุตซอล
ไม่เข้าใจเลย
คนหลังพี่เอามาด้วยนะเดี๋ยวลองขอลอง อุ้ย
ไม่แดงกับน้ำเงินเล่นน้ำมันเลย พอกันเลย
ถ้าทีมมันเตรียมมาก็ได้นะ
อ่า
สูสีเลย
ผมชวนแล้วนะวันจันทร์น่ะ
มันไม่เอามันมันไม่อยากมันอยากเล่นสนามกว้าง
เหรอ อ๋อ
ถามไอโบ้แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออถามไอโบ้แล้ว
ก็คง feel ไม่ไม่ไม่ต่างจากเดิมแหละก็เลยไม่อยากมากัน
เออไม่ต่างมาก เกมมันก็ต่าง
ไปเล่นเมืองทองใครพี่จอม
นิดเดียวเองนะ เมืองทองไม่ได้ไปเลยพี่
อ้าวเห็นรอบนั้นบอกไปเล่นเมืองทอง
อ๋อไอเต้มันชวนนี่มันลงชวน ผมก็แค่ชวนต่อเฉย
วันไหนนะวันพุธเหรอ
วันพุธไหมวะ
เฮ้ยวันอังคาร
เออประมาณนั้นพี่
ถ้าวันอังคารมันจะไปเตะกับพวกไอเด็กสตาฟเด็กที่ถ้าถ้าสนามหนึ่ง
พี่ไปเตะที่ไหน
ไม่ในเมืองทองแหละ
อ๋อ
คือผมผมเล่นมาตั้งแต่เมืองทองแล้วไงแต่
เคยไปใช่ป่ะ
หลังๆเขา ทีมแตก
อืม
ทีมแตกมันไม่ไหวเหนื่อย
อืม
และย่าเมืองทองมันของเก่ามัน นิดเดียวเอง
เหรอเอานึกว่าจะดีสนามเมืองทอง
ตอนนี้ไม่รู้แต่ว่าตอนแรกแรกๆเลย นิดเดียวเห็นพื้นปูนแล้ว
โอ้โห โหดจัด เหมือนแฮตทริกสนามหนึ่งเลยดิ
โหมันมันปิดไปหลายรอบแล้วผมดูปิดไปหลายรอบแล้ว
ผมเล่นเยอะใช่ไหมพี่ข้างในอ่ะ แฟดเยอะ
โหเมื่อก่อนทุกทุกวันเต็มยาว
แฟดมันเยอะนะ
ถึงเที่ยงคืน ตีหนึ่ง
เฮ้ยที่หนึ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้สามทุ่มก็หมดไม่มีทีม
โอ้โห
เมื่อก่อนต้องจองจองเป็นรายเดือน
อืม โหดจัด ให้คนกี่พันคนอยู่ข้างในเนาะ
ถ้าไม่จองรายเดือนก็คือไม่มีทีม
อืม
เดี๋ยวนี้ว่าง
เดี๋ยวนี้สนามเยอะไง
ข้างนอกเป็นสนามเยอะไง
อืม
ก็นี้แหละผมว่า
นนท์นี่สนามโคตรเยอะเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย เอ้าพี่เล่นกับเขาด้วยเหรอ
สวัสดีครับพี่ครับ นี่ครับ
อุ้ย
หนึ่งสอง ใครส่งให้ใคร ส่งให้เมีย
ไหวอ่ะพี่อ๋อต้องท่าเดียวกันดิ
นะนะ หนึ่ง สอง
เป็นไรอ่ะ เอ้า ประตูเจ็บประตูเจ็บ
เอาประตูเจ็บ
หมดแล้วนี่
เอา ลงตัวนึง